นายสุรนันท์เวชชาชีวะรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยในฐานะประธานภาคกรุงเทพและนายสันติ กีระนันทน์รองหัวหน้าพรรคเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเขตยานนาวาบางคอแหลมโดยมีนายพงศพัฒน์กตคุณวิสิทธิ์เป็นผู้ประสานงานพรรคในพื้นที่ นายสุรนันท์กล่าวว่าศูนย์ประสานงานพรรคไม่ใช่ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งศูนย์จะต้องทำงานต่อเนื่องเราตั้งใจเปิดศูนย์ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหา ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ พรรคสร้างอนาคตไทยมีชุดความคิดใหม่ๆแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาความไม่ยุติธรรมและความเหลื่อมล้ำทางการเมืองและสังคม และระหว่างพบปะประชาชนก็ได้รับเรื่องร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดในพื้นที่ที่นับวันจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรวมถึงปัญหาชุมชนที่อยู่อาศัยที่ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พรรคจะนำปัญหาต่างๆเหล่านี้เข้าที่ประชุมเพื่อร่วมกันพิจารณาหาทางแก้ไขต่อไปโดยเฉพาะปัญหายาเสพติด เรายืนยันว่าจะต่อต้านยาเสพติดทุกประเภทจะร่วมกันขจัดให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย นายสุรนันท์ยังได้เรียกร้องไปยังกกต.ว่าถึงแม้ว่าจะออกกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆมามากมายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือควรรีบแบ่งเขตพื้นที่การเลือกตั้งทั้ง สี่ร้อย เขตให้ชัดเจนเพราะขณะนี้ผู้ที่ลงสมัครหน้าใหม่ก็จะเสียเปรียบเจ้าของพื้นที่เดิมเนื่องจากไม่สามารถรู้ได้ว่าพื้นที่ของตัวเองมีขอบเขตแค่ไหน เพราะฉะนั้นกกต.จะต้องเร่งในเรื่องนี้เพื่อที่ทุกคนจะได้มีโอกาสในการแนะนำตัวให้ประชาชนรู้จักอย่างเท่าเทียมกัน ด้านนายสันติกล่าวว่าพรรคสร้างอนาคตไทยมีแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในขณะนี้แม้ไม่มีโควิดความล้มเหลวของภาคเศรษฐกิจก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะรัฐบาลบริหารผิดพลาดมาโดยตลอดเราจึงไม่สามารถให้คนเก่าๆความคิดเก่าๆบริหารประเทศต่อไปได้พรรคสร้างอนาคตไทยจึงขอนำเสนอชุดความคิดใหม่นโยบายใหม่ซึ่งสามารถทำได้จริงและจะร่วมกันแก้วิกฤตปัญหาเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชนกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งอย่างแน่นอน และสันติยังย้ำถึงกองทุนสร้างอนาคตไทย สามแสนล้านบาทอีกด้วยไม่ได้เกิดจากการกู้เงินแต่จะเป็นการจัดสรรงบประมาณใหม่โดยนำเงิน หนึ่งแสนล้านบาทไปใช้แก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนพักชำระหนี้แบบพักดอกเบี้ยและเงินต้น ห้า ปีอีก สองแสนล้านบาทนำไปเสริมทักษะเติมทุนใหม่เพิ่มช่องทางในการทำมาหากินให้กับพี่น้องประชาชนได้ตลอดไป